โหลด save ด่านที่ 3ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกับผม D.pig กับเกม ปีศาจ อาจร้องไห้ในตอนที่ 3 นะครับ Power Up หน่อยสิ ดูว่าได้มา กี่ point โอเค 1,430 นี่ Devil Bringer เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ Red Queen Speed Shuffle Caliber ไอ้ด่านนี้มัน จำได้ว่ามันไม่เจอบอสนะฮะ Ability Spin Attack Air High ได้มาเท่านี้เองโอ้ น้อยจัง น้อยจิ้มจิ้ม Red Queen Combo ก็คงยัง ไม่ได้ใช้อะไรมากเนาะ Split Streak โอเคเดี๋ยวอัพอันนี้มาก่อนแล้วกัน คิดว่าน่าจะได้ใช้อยู่ แล้วก็ Skill Up Ability ไม่เกี่ยวฮะ ไม่พออยู่แล้วล่ะผมว่า โอเคฮะพออยู่ ได้มา 1 ชิ้น Blue Orb ครับ โอเคเริ่มดีกว่า Start the Mission Fortuna Castle เฮ้ย พวกแมลงสาบ มา ไปเรียบร้อยครับ ตรงจุดที่เราจะละเลยไม่ได้เลยนะครับคือตรงจุดนี้ฮะ ฟันเข้าไปครับแทงเลสออฟนะ ค่อนข้างจำเป็นสำหรับเราตั้งแต่แรกครับแต่ว่ายังไม่มีท่าอะไรมาฟันที่ ให้มัน จ่ายเลสออฟออกมาให้เราเยอะๆฮะทำใจครับ ก็เป็นอะไรที่บันเทิงเช่นกันตัดได้ก็นิดเดียวครับง่ายๆ แล้วก็เนี่ยครับ ยากมันอยู่ตรงนี้แหละครับ นี่แหละฮะจุดนี้มันเป็นอะไรที่บันเทิงมากๆครับ สำหรับการเก็บ Blue Orb ชิ้นนี้โอเคฮะได้แล้ว ก็คือส่วนที่มันมีปัญหาจริงๆก็จะเป็นมุมกล้องด้วยนั่นแหละครับ ยอดเยี่ยมสุดๆนะฮะ กล้องนี่ถ้าแบบมันล็อกมาผิดเหลี่ยมผิดจังหวะนิดเดียวนี่ตกเลยครับ เลยบอกแมลงสาบ โอ้ย ที่เห็นเมื่อกี้ไม่หลบไม่ใช่อะไรนะกดแล้วมันไม่ติดครับ หลบแล้วมันไม่ยอมหลบนะไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันครับผมก็เซ็งๆอยู่ มา เลย เข้า Star S โอเคครับเยี่ยม To Fortuna Castle นี่จะเป็น เรดออฟของเม็ดไม่เอาอะเสียเวลา ไปดีกว่า เฟรมเรทตก พระจันทร์ สวยงามมากฮะ แท่งเสานี่เนี่ย ได้นั่นไงโอเคฮะ ถือว่าความทรงจำผมยังดีอยู่นะ มีมั้ยไม่ได้อัพ speed มาไม่งั้นนี่แบบจะไปเร็วกว่านี้อยู่ผมก็เบื่อนะบางทีแบบ เข้าฉากยาวๆแล้วมาวิ่งเนี่ยไม่ถึงสักทีฮะ น่าจะเป็นศัตรูตัวใหม่นะฮะ เจอตัวอะไรกัน เอาพัง เด้ง ไหนตัวอะไรว่ามา แค่นี้มันไม่คณะมือหรอก จับถอนขนเลยฮะ หาเพื่อนเองเลยไป ลืมไปครับไม่ได้อัพปืน ยิงไปก็ไม่มีประโยชน์ เดี๋ยวมาใส่กันนี่แหละดีฮะ เพื่อนเองเลยเรียบร้อยครับ ไป ตามภาพ ยิงซะเลย ไป ร้อย ฟอร์จูน่าคาสเซิล ฉากแบบอลังการมากฮะ อุ้ย แหมมีฉากเกินนำด้วยนิดนึง แปลกๆเฮ้ย มันตัวอะไรวะเนี่ย นั่นใส่มันผมเลย คือ Stone Pile Driver
Ah.
สุดยอดจริงๆนะ รอเลยเจ๊ ยอดมากครับ ใบไผ่ใบตาลอะไรไปอย่างนั้นนะ สุดยอดจริง โยนเข้ามา เยี่ยมเจ๊เยี่ยม ยิงซะเลย ช้า
I owe you thanks.
ติดตีนายแล้วนะ
You're from the Order? I've never seen you before.
ได้รับคำ สั่งมาเหมือนกันเหรอ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเนี่ย
I'm new.
สมาชิกใหม่นะ
Gloria.
กอเรีย
You're Nero, right?
เธอคงจะเป็นนีโรใช่ไหม
I've heard rumors.
Hasn't everyone?
เคยได้ยินมาแล้วล่ะ
Quite a few, in fact, and none too flattering.
So, what's the deal? Where are they coming from?
แล้วยังไงต่อล่ะ
It's strange.
มันมาจากไหนอ่ะ
No matter the number you kill, more will come.
ก็ตรงๆนะ เอาเข้าไปเอา แม้มันทำไมมันต้องไปเก็บอะไรตรง นั้นเนี่ยฮะ
Then I'll leave that chore to you. I've got some personal slaying to take care of.
I'll join with the others. We'll take care of them.
จัดการไป
<sighs> May the Savior be with you on your journey.
<laughs> Savior.
บอกว่าการ เดินทางครั้งนี้เธอจะได้เป็นผู้กอบกู้นะ เธอจะกอบกู้ให้ดูเอา ประตูแบบอย่างใหญ่ฮะ ไก่ห่อ พังไม่พังดีกว่า พังไม่ได้ครับเสียเวลานิดนึง ต้องทนนะ เพราะว่า พังแล้วมันได้เรทออฟ จ้ะ พังให้หมดนะเราทำลายข้าวของอยู่แล้ว เหลือไว้แค่ของเราฮะไม่ต้องไปสนใจไม่มีใครดูครับ นั่งไป ฝั่งนี้ไม่ต้องนั่ง ฟันไม่โดน คนที่เล่น Devil May Cry มาบ่อยๆก็คงจะทราบดีครับสำหรับมุมกล้องที่มันมีบางช่วงมันจะอัปรีมากๆนะฮะ วิ่งไปดีกว่าเสียเวลาฮะ ตัวสองตัว นี่แหละต้องจัดการแล้ว คอมโบมัน ที่บอกประจำ วันธรรมดาไปก่อนนะ ทำอะไรมากไม่ค่อยได้เลย ไม่รู้จะแก้ปัญหานี้ยังไงเหมือนกัน ฟันไปฮะเดี๋ยวมันก็ตายเองแหละ ไป เนี่ยมุมกล้องบางครั้งก็ค่อนข้างที่จะอัปรีอยู่นะนั่นแหละฮะ โดนแล้วผม มีหอไอเฟลอยู่ตรงนี้ด้วยฮะ โอเคฮะเรามาเป็นสไปเดอร์แมนกันหน่อยครับณจุดนี้ โอ้ยพลาดแล้วผม น่าเป็นคนดีมากผมก็ลืมไปว่าถ้าเกิดเป็นทำดี พลาดแล้ว โอ้ยโทษ ก่อนแล้วนะเนี่ย ฟีดออฟหนึ่งเม็ด คิดว่าลงมาเก็บออฟเพิ่มฮะ เก็บเยอะๆก็เสียเวลานะ บันเทิงกันต่อดีกว่า ลืมไปเลยฮะตรงนี้ รีบไปนิดนึง ถ้าเราไม่รีบกดดึงไปเร็วๆเนี่ยตัวเราจะลอยสูง เกินไปฮะเรียบร้อยครับ พลาดเองเลยผม โทษนะ ตอนแรกไอ้ตะเกียงอันนั้นมันอยู่นิ่งอ่ะ เราก็นึกว่ามันจะนิ่งไง กลายเป็นพลาดซะงั้นโอ้ย คือมันจะเล่นงานเราได้มุมกล้อง แย่ๆแบบนี้เหรอ ไป เก็บออฟเพิ่มเป็นรอบที่3จะตกอีกไหมเนี่ยรอบนี้นี่ฮะ มาเอาใหม่มา โคตรบันเทิงอ่ะมาเลื่อนก่อนเลยมา พยายามไม่ให้พลาดนะรอบนี้ โอเคฮะ ไม่น่าพลาดแล้วล่ะ พลาดอีกนี่สลวยเลยครับ โดนเต็มๆฮะ แพงก่อนนะ มีออฟข้างบนนะแต่เรายังไปเก็บไม่ได้หรอกนิดเดียวครั้งเดียวฟูก้าคาไม่ใช่ ได้ค่าโฆษณาไหมเนี่ย ตรงนี้ทางยาวอีกแล้ว เบื่อจริงเลยทางยาวเนี่ยขี้เกียจสู้อ่ะวิ่งผ่านได้ไหม ขอวิ่งผ่านแล้วกันนะ ค่อนข้างจะเสียเวลายาวนานอยู่ ตรงนี้ มีขวดยาเลือด ถ้าเราเอาเนโรนะฮะมาเก็บตรงนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างยากนิดนึง ถ้าเป็นดันเต้นี่ก็สบายฮะ เก็บนิดหน่อย นั่นนะฮะ หรือถ้าใช้เดวิลวิงเกอร์เนี่ยตัวเราจะลอยสูงขึ้นไปอีกนิดนึงก็มันก็จะได้พอดีนะ แล้วแต่ก็ต่างคนก็ต่างมีเทคนิคเนาะ สำคัญผมรีบไปดีกว่าไปพลาดตรงนั้นแบบเยอะมากเลยครับตกอยู่2รอบ3รอบเสียเวลาไปเลยฮะ มาแล้ว ไม่เอา ยุ่งไม่ยุ่ง ไปเล่นกันสองตัวนะ เป็นเพื่อนกันจะได้ไม่เหงาอ่ะเราไม่ยุ่งอ่ะพี่ไปซื้อไอติม ตามมา โอเคเสร็จละ ฟันไป เรียบร้อยปลดผนึกม่านบาเรียเรียบร้อย เข้าห้องนี้ได้ แต่ว่าก่อนอื่นฮะนี่ครับจำได้ นี่ ร้อย พร้อมนะ ยังจำได้ไหมจำได้หรือเปล่า จำได้ไหม จำได้หรือเปล่า ได้ ตลอดนะ โอ้ย กล้องสุดยอดมาก โอ้ยโดนแล้ว ตาย ดาบฟัน ตัดด้วย ไป ร้อย อ้าว ทำลายได้ครับแต่ว่า เสียเวลานะผมว่าขี้เกียจนะไปดีกว่าครับ เอาล็อกอ่ะ มาเจอตัวอะไรมา
Didn't figure this guy for a bookworm.
มีอารมณ์เหมือนใครเป็นหนอนหนังสือแถวนี้ เนี่ยหนอนหนังสือ ไม่ หนอนแล้วมั้งเนี่ย
That's one way to get yourself shot.
โอเค
So, you after this guy too, or just here to catch some demons?
เล พวกที่พวกนั้นส่งมาจับปีศาจหรือไง เดินเข้ามาเดินเข้ามา
Silent type, huh? Well, that's annoying.
พวกปากหลามเหรอ ใจก็ได้ เฮ้ย
Too much for friendly banter.
เป็นมิตรเลย
You want to fight? Then come on.
ได้เลย แข่งมอเตอร์ไซค์กันไม่ใช่นะฮะ พังกันไป ตัวนี้ ยับ ยับเข้าไป ไงล่ะ โอ้ยพลาดแล้ว ว่า ตายซะ ย้ำ ไปร้อยครับ ไม่เดี๋ยวหลัง ตูดมัน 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 ไม่โดน เสียบ ปี120 ร้อย แม่ หมวกกันน็อกเท่เนี่ย
Empty. Huh?
ซื้อมาขี่หมวกกันน็อกอย่างนี้ไม่ต้องห่วงไม่โดนตำรวจไล่แล้วครับมานี่แหละจะฟาดเอาก่อนหน้าปากซอย
Demon possess the Order's armor.
ปีศาจที่อยู่ในร่างชุดเกราะ
<sighs> That's not a good sign.
ดูไม่ดีเลย เปิด เปิดมามีห้องลับในห้องหนังสืออะไรที่คลาสสิกมาอยากมีอย่างนี้เหมือนกัน สร้างไว้บ้านสักห้องดีไหม
Huh?
ไอ้นั่นอะไรฮะ อนิมาเมอร์คิวรี ขวดโหลวิญญาณที่ถูกใช้โดยอะเคมิส มีจิตวิญญาณอยู่ในนี้ เปิดด่านพอดีฮะ โอเคสำหรับปีศาจจะร้องไห้ใน part นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเรามาต่อในเรื่องกันใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ก็ สวัสดีครับ